สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินมีข่าวดีๆมาบอกค่ะ สำหรับประชาชนที่รักและคิดถึงเจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณีนะคะ ค่ะ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ปีใหม่ไทยนะคะ หรือวันสงกรานต์นั่นเองนะคะ เจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี ได้กรุณาให้เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังนำของที่ระลึก จากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เป็นนาฬิกาไม้แบบมีลานที่ผลิตจากชุมชนในพื้นที่ Black Forest รวมทั้งตุ๊กตาเซรามิก และตุ๊กตาไม้หลายรูปแบบ ซึ่งเป็นของที่ระลึกในช่วงเทศกาลอีสเตอร์ของทางยุโรปมามอบให้ กระผมและครอบครัวขอขอบพระคุณในความกรุณาของเจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณีเป็นอย่างยิ่ง ค่ะ และนั่นก็คือโพสต์ของหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลค่ะ ขอขอบพระคุณข้อมูลข่าวสารจาก Facebook นะคะ ในเพจเรารักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี มาณที่นี่ด้วยนะคะ และนี่ก็คือข่าวดีๆในวันนี้นะคะ ที่แอดมินได้นำมาฝากประชาชนและก็ FC ที่รักทุกท่านนะคะ ที่ยังเฝ้าติดตาม รอฟังข่าวของท่านและก็ไถ่ถามมาเสมอนะคะ ว่าเมื่อไหร่ท่านจะกลับมานะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ